สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็ลองต้มข้าวให้ลูกชายกิน ใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิกินหรือบ่เนาะ ลองเบิ่งก่อน บ่ครบสูตรซ้ำพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิกินหรือบ่กิน ซาแต่เก่าน่ะต้มให้แล้วบ่กินพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เราก็ให้กินยาเนาะ ยาวิตามินกินข้าวแซ่บ มันก็ให้กินได้สามมื้อ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินหรือบ่กินพี่น้อง นี่ตักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิกินหรือบ่ ข้าวต้ม ต้มข้าวพี่น้องใส่หมูกับไข่ ตอนแรกต้มตอนแรกๆ ตอนแรกอีหลีนะก็กินอยู่ กินนำละสองสามมื้อแล้วก็เซากินบัดนี้ เอาแนวอื่นให้กินก็กินมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็เซา แบบว่ามักเปลี่ยนอาหารตลอด บางทีก็เปลี่ยนหลายก็บ่กินอีก โอ้ เป็นยามยังน้อยบ่กินนมแล้วอิ่มบ่หรือแนวใดพี่น้อง เฮ็ดให้มันเย็นเลยพี่น้องเอ้ย เขยหล่าต้มสุกใหม่ๆเลย บ่ฮู้ว่าสิกินหรือบ่กิน เดี๋ยวไปเบิ่งบัดเอาไปป้อนลูกชายพี่น้องว่าสิกินหรือบ่กินเนาะ โอ้เพิ่นอยากแฮงพี่น้องนั่นซี้ใส่เลย ป๊าดโตแสดงว่าพ่อเฮ็ดแซ่บเด้นี่
ตักเลน
เอา เอาให้กินเลยไหม เป่าเป่า
จับคนนะแม่
เอาขึ้นเทิงรถ ป๊าด
มันหอนนะลูกหอนนะ
พูน เอามัมมัม
โอ้ย
มัมมัมมัม
มันหอน
มามาพอไปเอาบวงให้เนาะ
คนละบวงที่เลยมากินละ
กินเองอีก เอายำออกในเกิบนะ
ยับเขาในลูกยับเขาในมามาแม่เอา เอาละยับเขาในพี่ยับเขาในมา ยับเขาแม่ยับเขาหาถ้วย
เออ เอายับเขา ตัวนั้นมันหน่อย ตั้งให้อีก เอาแต่เขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งให้นี่บวงนี่คนละอันนี่ มันยังฮอดนี่
โอ้ กินเองอีกพี่น้อง โอ้ อยากกินเอง
อ่ะให้มันลวกมันลวกมันกิน นะกิน
ต้มข้าวใส่ไข่ใส่หมูให้กิน อยากกินเองเด้อ บ่ได้อยาก
เป่าน้ำ
ตัก เป่าก็เป็นอีกเบิ่งแน่โพด โอ้
เป่าได้ได
เก่งอีหลี มันบ่คักคือตัวนี้นะ ตัวนี้มันหลาย
มันเย็นแม่สิให้ตักอยู่ลูก
โอ้
โต
ของหล่าก็มีอยู่เด้ล่ะ นี่เด้ของหล่านี่
อ่ะนี่
เออเอาตักเอาตักเอา กินบัดนี้กิน กินเร็ว โอ้ย หมาสิจกซะ โอ้ บ่วงน้อยไปใส่เนาะ โอ้ บ่วงบักหล่านะ อันนี้เอาเข้าปากบ่ได้ พูนเป่าอีก เอาสลับกันสลับกันให้แม่เอา ให้แม่เอาใส่ให้พร้อม นี่นี่เอานำแม่พร้อมนี่ สลับกันนี่ เออ โอ้ เก่ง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  โอ้
ยับเข้าอีก
เก่งเก่งเก่ง
ยับเข้าบ่ลูกยับเข้าทางในยันมันห้ามบ่ซัก
โอ้ยเห็นกระติกยับเข่าเลยนะ อย่าบอก อันนั้นยับออก
ถอยก้นเข่า
อันนั้นยับออก ยับออกอีก
ถอยก้นเข้าใน
เว้าดูยับออกอีก
ยับออกดู
ยับออกแต่ถ้วยดู
ยับออกยับออกยับออกติถ้วย
เอาเลยแม่บวงน้ำข้นนะ มันกินอยู่นะ โอ้ย บวงใหญ่โพด นะ มันหลุดบ่เข้าเอานะแม่เอานะแม่
อ่ะอ่ะอ่ะแม่แม่ตั้ง อันนี้
เอานะแม่ เอานะแม่ เห็นบ่
จะเอาอันนี้เหรอ
เอาอหลี กินโลดกินโลดหลานกินโลด
พี่มันเหี่ยลงพี่
เออ โอ้ เก่ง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  เอิ้นไอ้น้ำมากินน้ำเนี่ย ไผเนาะตอนนั้นว่าเฮ็ดแล้วว่าแซ่บนะเฮ้ย
นี่
บักหำบ่กิน เออ ไอ้บี้บ่ โอ้ คำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่ โอ้ เก่ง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  เปียกเปื้อนหมดเสื้อ
อาบน้ำเลย
กะยาเปื้อนกะยาเขาแล้วมากินข้าว ไปเปลี่ยนเอา โอ้ เก่งอะไรพี่น้อง เพิ่นอยาก ตอนแรกนี่คือได้ คันเฮ็ดให้กินซ้อนซ้ำมือแล้วก็เอาแล้วบาดนี้
โตยังเบื่อมันสิอยากอาหารตัวเก่า
คืออยู่คืออยู่ ต้มไข่ใส่หมู ต้มข้าวใส่ไข่ใส่หมูพี่น้องนี่
อ่าโดนหลอกแล้ว
โอ้เก่งๆได้สามสี่คำเลย ตักขึ้นไปให้อีก ในตัวนี้นะครับมันเย็นเลย โอ้อย่ายกถ้วยได้
อยากไปปลา
โอ้บ่ให้แม่บ่ให้แม่ป้อนอยากไปกินเอง ฟู <laughs> บ่ให้ชนเลยนะ เอาขึ้นเด้อตัวนี้เด้อ บ่ให้แม่ชนอีกป๊าดโธ่ เก่งแท้กินเองอีก พูนสิไปทางใดบัดนี้
อยากจะบอก
ให้แม่ตักให้ให้แม่ตักให้โอ้ย โตตักบ่ได้กินดอก กินหลายๆกินหลายๆยาก็กินสามมื้อติดเลย ยาวิตามินกินข้าวแซ่บก็ได้ ซื้อมาแต่พังไทยพุ่นแหละพี่น้อง โอ้ย อย่าตูดหนีติเฮ้ยเออนี่ กินบ่เกินสามสี่คำ ไปแล้วบาด บ่สนเลย ปบเลย
จะกินเถอะ
อย่าขึ้นกินเทิงอีก ปุ้ย กินข้างล่างนะคนบ่เห็นบ่ล่ะ ฮะ
มือรูดกับมึงปากแตกแล้วเนี่ย
กินข้างล่างคนบ่เห็น อย่าขึ้นกินเทิงอ่ะนั่งนั่งนั่งคันสิขึ้นกินเทิง
โอ้
โอ้ข้านไขประตู
กินมัมเออห้องพอได้
มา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 
ห้องพอได้กินมามัม
ห้องพอดากับลุงเทนเร็ว มัมมัมมัม เดี๋ยวนำอยากอยากขี่สลิง อ่ะกินกิน
กินค่ะอย่าขี่สลิง
ป้อนป้อนแม่ห้วยคือป้องสูงไปเรื่อยๆแท้เฮ้ย
มาเลย
มาแล้วนะ
เว้ยพอได้สิกินพอได้สิกิน
เร็วๆพอดากับลุงเทนสิกิน
ไหนไหนแย่งเลยไหน
ไว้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 
กินเร็วๆกินเร็ว
เออเออ
ได้
ๆนานนานนาน
มามัมก่อนได้ได้มัมนี่
นาน
เอาเอาลุงเทนก็สิกินเอาเอาไว้
เอาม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 า
นานไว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 
ไว้
เอาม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 า
ไว้ไว้ลูกเอา
อ้า
ว่าเก่งเก่ง
ว
น้ำลายบ่ลุง
โอ้เต็มบึ๊บเลย
โอ้น้ำลาย
อืมบึ๊บเลย
เอาอย่างนี้
จะได้เลยน้ำเต็มบึ๊บเลย
อ่า
จนล้นเลย
เอาแกลลอนปุ่มมาก็ยังได้ <laughs>
สองก็ไม่หมดหรอกสองปีก็ไม่หมด
โอ้ กินเอง อ่
เออ
น้ำตามวันที่เราไปตักวันนั้นเลยเปล่าแต่บึ๊บถึง
าโดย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 
ขอบเลย
เก่งเก่งมาลายก็เก่งเก่ง
เออลายช้ำเฮาไปตักบ่
ครับแต่บึ๊บเลยแสดงว่ายังมีใครก็ตัก
อืม แม่นไผก็เอาตลอดเลยเนาะก็เริ่มเต็มนะ
ตอนนี้เขาเลิกตักแล้วมั้งหรือยัง
ยังว่านเขาก็คนอยู่
โอ้ยัง เขาตักคุมือเลยลุงเอ้ยแต่ว่า
แล้วน้ำมันมันออก
มาตอนใดก็ได้นะนะเขาเจ้าก็เลยช่วยๆแหน่เวลาว่างอะไร
โอ้เก่งเก่งเก่ง เยี่ยมเยี่ยม
โอ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เก่งเก่งเก่ง
้ เก่งเก่งเก่งกินจะค้ำอีกเลย
แสดงนะบาท แสดงนะบาท
ไปอีกเลย
ไหนแย่งก่อนไหนไหนไหน
เอาลุงสิกินของเพิ่นเลยเอาเอา
น่า
เอาลุงสิกินของหลานเลยเด้อ
น่า น่า
มา
มาแม่มาแม่
เอาเอาไว้ไว้ ไว้
ตักเอาอีกอ่าจะตักกินเองครับ
กระโดดปุ๊บ
เอานี่นี่นี่
เก่งเก่งเก่ง อืม
กินเองวะ
อ่า
กระบวน คุมแบบนี้รอไปกิน
โอ้วันนี้ได้ช่วยมือช่วยไว้ มีต้องห้อยคอด้วยข้อมือด้วย เอ้ยวันนี้ช่วยมือสวยอ่ะ
คำเคี้ยวว่าเคี้ยวลุง
แต่มาเองนะอ๋อเก่งเก่งเก่งโอ้ยไม่
บ่วงมันใหญ่
โอ้ตากินเองอีก
ว้ายเก่ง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 
เก่ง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 แค่นี้
เก่งนะนะลูกเก่งนะนะ
ไหนก็เก่งแต่มือหน่อย
เก่งเก่งเด้อตบมือ
ตบมือตบมือ
เก่งนะครับกะ
เก่ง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 
เดี๋ยวเบิ่งหยังละบาด
เห็นยังน้ำมือลุงแหล้
เก่งเก่ง ตาดีขนาด
<laughs> ตามันนะ
แน่น
เออยิ้มเบ้ย
หากินด้วย
น่ะ
เออ
เอา
น่ะ
กินไม่ได้หมดแล้ว ไร มาก็ลูก
อันนี้ลูกอ่ะ ไม่ได้จังเอาไม่ได้จังเอา เอาลูก
อืม
ไปพักขายวัสดุนะครับ
บัตรเติมใจหรือบัตรเติมเงิน ก็
เอาปัวคือไปแต่กับแม่
เข้าไปไหน
มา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 
ว้า มาลูกมา
พี่พี่มากินพี่ มากินพี่
ไหนแย่งก่อนไหนแย่งก่อนสิ
อ่า
สามสามบาทบ่
เร็ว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 
แย่งก่อนแย่งก่อน
แซ่บบ่แซ่บบ่
อะไรไหมครับ ไหนเนี่ยมาเกาะนี่มาแย่งกันมาก่อน มาไก่มาแย่งกันน่ะ
ไก่น้อยมาแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
ไก่มาแล้วนะไก่มาแล้วนะกินดีๆ
ตักกินดีๆลูก
มามาพอออกให้อันหนึ่งมา
เออ
มันหลายอันมันสับสนเอา
ตักมาไป
กินแบบนี้
อืมตักน้ำเลยเออคนเก่งเนาะโอ้
อืม
ค่อยๆโอ้เก่ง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 ้เก่งเก่ง
โอ ไม่
โอ้ยตักเสร็จหันออกเจอเลยโอ้โอ้เก่งคนเก่งเนี่ยทำงี้นะ
โอ้
เออออกกำลังกาย
กินอีกได้เมื่อกี้นี่เนาะ
อืม
โอ้เก่ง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 คน
โอ้ ไป อะไรลูก หมดยังตักไหม
มาเอาไหมล่ะมาไหม
ตักไหมลูก เอ้าเก่ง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 
เอ อโอ้อยากกินเองโอ้ย เดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้กินคู่มื้อ
อืม ค่อยๆลูกค่อยๆ
กินกินอย่าไปเททิมโอ้โหปาตะ
โอ้เก่ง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 ตบมือด้วยคนเก่งโอ้เก่ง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 โอ้
เก่ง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  โอ้ย
โอ้ย ว้า
เปื้อนหมดบาด
ไม่ได้ให้มันรู้จักกินเองมันจะได้ดีจะได้ จะได้คุ้นเคย
จะได้บ่ได้ป้อนเนาะ
ครับ
จะได้คุ้นเคย
รู้จักเป็นเนื้อใครตักกินเองเพื่อน
เสียแต่บ่วงใหญ่เกิน
ตัวเองได้
เนาะ อ่า
เออ
รู้จักกินเองที่นี่มันไม่ให้จับแล้วครับ คือดีอย่างหนึ่งอยากกินเองเพื่อนจ้างมัน
เออ
หกจ้างมันให้ให้รู้จักตักกินเองเนาะ
จะ
ครับ
จังสิบ่ได้อันยากพ่อแม่เนาะ
ใช่
เฮ็ดให้แล้วกินเอง
ให้รู้จักจากนี่มันจะได้กิน
อ่า
โอ้เก่ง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 
โอ้โห
เป็นการพัฒนาการของเด็กน้อยเป็นนี้แหละ ใช่ดีกว่าไปนั่งป้อนนั่นมันไม่นั่นมันไม่เป็นสักที
แม่นะครับ ให้หัดให้ทำเองเนาะ
ใช่
จะได้เป็นโอ
โอ้เก่งเก่ง้เก่งเก่ง
โอ้โ
เก่งเก่ง
เยี่ยม
น
เก่ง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 โอ้
เยี่ยมเยี่ยม ว้าย
ว้าว
ยอมไม่ได้เลยจะแสดงอย่างเดียวเลยนะเจ้าหนึ่ง
อ่า
<laughs> จะตีลังกาอย่างเดียวเลย
ให้กินหมักย่อบ่ได้เลย
อืม โอ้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  โอ้แต่นี่ไม่มีต้นยอนะตำยอกินก็อร่อยนะ
โอ้บ่เคยกินลุงเอ้ยแต่เห็นแต่เขาตำแต่บ่เคยกิน
เออ ตำยอ
บ่กล้ากิน
ทำไมมันร้อนนะมันร้อนเหมือนกับขิงกินขิงนั่นแหละ ตำยอนะ
อืม
ตำลูกยอแต่คนท้องห้ามกิน
เบิ่งมึงพอสิ ตืมน้ำให้
ครับ
โอ้จับกินโลดลูกเออจับกินจับกิน พี่พี่มาพี่ลามาพี่มาพี่มาพี่
คันหาทับเศร้าน่ะได้เอง
อืม
มันสิได้ใส่อิหยัง
อันนั้นบ่ฮอดติ จังว่าแอบ่ถึง
ห้าแอมป์สิบห้าแอมป์
จับกินโลดเออจับกิน
เอาเอาหก เศร้าเศร้าทับหกสิบเนาะ เครื่องก็จะมันจะเครื่อง
เอากินกินกิน
นี่เท่ากับยี่สิบ เท่ากับยี่สิบ
ถามถามช่างไผเขาจะได้ว่า มันสิ ใส่ได้บ่
ยี่สิบแอมป์มันไม่ดึงหรอก ถ้าไทยมี มีห้าแอมป์สิบแอมป์แล้วก็ยี่สิบแอมป์ยี่สิบห้าแอมป์แล้วแต่เราจะใช้ ไฟเยอะขนาดไหน
ไปบ่คำเธอ
สิไปใช้ได้นี่
ลงซุป
พระตรงนี้
ตอน บ่ายสาม
วันไหนไปนู่น
เราเคยสอนจะบ่ เราเคยสอนจะบ่
เอ้าบ่สอนจังได๋สอนเป็นแบบนี้
ไปเท่าแล้ว
เขาป่าเขาลุงจ้ะ
ไปแล้วแหละ
ตามลงที่ไหนที่นู่นหรือที่นี่
อยู่วัดอันนั้นน่ะในวัด
อ๋อข้างในวัดนะเราจะมาพระกันไว้ในวัด
เออพักคือก่อนนะพอตายนะเอาลงไว้นอกแต่ว่าตอน
เออกินละกินเออ
ก็เก่งเก่งเก่ง
โอ้กินเองก็เป็น
ส่วนมากเขาจะไว้ในวัดนะ
ของน้องแต่นอกวัดไปท้องไหนยังพอเสีย
เก่งอะไร
ยังพอ พอแก่
อย่าเว้าอย่าเว้า
ต้องเป็นวัดต้องไว้ในวัดนะเขาเป็นคนดูแลวัดนะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
นอกจาก
เออโอ้หลายเลยได้
โยมเขาจะเขาจะไม่ไว้เขาเอาไว้
เออกินแล้วลวกกินแล้วเออไข่
นั่นแหละเขาถึงจะ
หลายจะกินไข่เอา
ที่นั่น
เพราะว่าไข่ติ
เอากระดูกไปไว้ข้างนอก
น้องน้ำกินไหมข้าวต้มน้ำน้องนี่ ในหม้อเยอะแยะ
พี่จ่าเห็นดูดีบ่เฮ้ยเดี๋ยวพอ
เนี่ย
คือบ่เห็นเก็บดูเนาะ
ก็เก็บแล้วว่าเขาสั่นสิมีถาดเนี่ย
อืม
เปลืองมีถาด
ถ้ามีท่า
ก็เก็บคือกันนั่นแหละ
เก็บต้นไหนน่ะ
อ้าวเขาก็บ่ประกาศให้เฮาฮู้ติเก็บกัน
เก็บแต่เจ้าเนาะเพราะว่าห้องมัน
อ้าว
ห้องตอนจูดเห็ดใหญ่เลยเนาะแต่ละ
ป้าถอยหน่อยเดี๋ยวยังกินข้าวนะน้อย น้อย
เอิ้นป้ากินน้ำแน่
ป้า
โพูนเต็มปากโอ้
เก่งมากเออแซ่บบ่
ที่สองแล้วเนี่ย
โอ้
ที่สองแล้วเนี่ย
ว้าย คือมีแต่ค่ายเด้อเว้ย
มัน
อิ่มแล้วมั้ง
ไข่แล้วค่ะ
เจอไข่เริ่มอิ่มแล้วมั้ง
เจอไข่บ่ได้ค่ายเจอไข่บ่ได้ค่าย
ลูกชายจะกินอัน ลาบหมู
มันบอกแล้วให้แม่ทำให้มันบอกนี่บอกข้าจะมาเย็นแล้วหนูบอกแม่แล้วให้แม่ทำให้ลาบหมูตอนเช้าอ่ะ
หมูฉันเบิดอีก
หมูแบบนี้
แม่ผมเจนจะไปซื้อลูกชิ้นว่ะ
กินดีๆกินดีๆ ปาโต
กินเลยได้แม่จีละอันนี้
เลขที่ออกยังลูกมังกร
เรียกออกว่ามัน
เออวันที่สอง เมื่อวานวันแรงงานเลขก็บ่ออก
จ้าจ้า
เลขที่ออกตัวใด
น่ะ
อีหยังอีหยัง
โอ้สี่หนึ่งอีก
ปูปลา
โอ้
ว่าดูละ เลขสองยัง ปูปลา
จับ
ลืมแล้วหมอนี่สอนบ่ติ
อือฮึ วันอาทิตย์
อิ่มแล้วบ่บาดนี้มีแต่ถิ่มเลย อิ่มแล้ว
อยู่แล้วให้กินเรื่อยๆวางเก็บไว้ก่อน
ฮะ
อืมบ่ออก
น่ะอิ่มที่ไหนกลับมาคืนนั่นน่ะน่ะเก่งเก่งเก่งตังมัมเด้อ
นี่เบิดกินนะเด้นี่
ตังมัมเอง อ่ะค่อยๆเลยค่อยๆ
บ่เอาไข่บางครั้งบ่กินไข่จะได้ ไข่ขาวแล้วมันไข่ออก
อืมอ๋อเก่งเก่งโอ้
เออ
โอ้ยปากกว้าง
เออ
ไปชื่อเอาใหม่เด้อบ่วงนี่เด้อ
ใหญ่เกิน
ป้าชื่อมาหาจะมีจักร
ติ
กูสื่อกูคนมาก
ที่แรกก็มี
มีเทิงเถอะ
ทั้งถั่วทั้งบ่วง
จังมันอยู่ไส
โอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ้ผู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 ้
เยี่ยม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 
อ้าว
แล้ว
กาย
คันนี้พอได้เปื้อนหมดเลย
อืม
น้ำก็อาบ
ไอ้ซาล้างหน้ายังลูก
พอแล้วล่ะพอแล้ว
ล้างน้ำจะได้ไปบ้านแล้ว
ว่าอะไร
ใช่
ไปถึงบ้านหนูจะเอาตังค์แล้ว
มาทำทำอะไร
ตังค์หนู
หมดละเด้กินอยู่คู่มือ
หมดแล้วเหรอ
มือละหาหกสิบบาท
น่า
บอกคำ
เมื่อเราบอกเสกักอีกเด้
หนูจะกิน กินให้หมด ไม่ต้องเหลือ
โอ้ยเก่ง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  เยี่ยมเยี่ยม
ยำน้ำเด้อ
เอาออกน้ำถอดออกแม่บวงนะ
มองหน้า
โอ
ยำนะลูก้
เก่งเก่งคันไข่แล้วบ่
ไข่เนี่ยมันบอกกินกินไข่
เอา
กินเอาคายถิ่มถิ่มบ่ธรรมดาได้พูนขึ้นไปถิ่มอีก
อีทิแล้วบัด
น่า
โอ้มันเก่งได
พูนโอ้ ยบ่แม่นน้องค้อยเด้อ
นี่เนาะ อีน้อยนี่เก่งนะอีน้อย
เอาขึ้นไปถิ่มอีก
อะไรลูกไว้นั่นแหละ
วาย วาย
ไปเอาน้ำมาให้คนกินนะ
วาย
นี่จะร้านหมูไม่ลง
กินที่สุดท้าย
ลาเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเก่งเก่ง
โลละสามสิบบอก
นั่นไหนขายหมู
เก่ง กินกินอีกเลยพี่น้องโอ้ยเก่งอะไรพวก
ขายเป็นกะร้อนดิ ฝากกัน
กินเอง ต้มข้าวใส่ไข่ใส่หมู กินหมดไปหนึ่งถ้วย
อืม อิ่มแล้ว
หรือว่าหรือว่าหรือว่าถิ่มไปหนึ่งถ้วย กินบ่หลายปานใดพี่น้องก็ไข่ก็บ่กินอยู่ให้กินยาเด้เพิ่นก็เลยกินแน่เนาะ
มันจะขนมทำอะไรมา มันจะทำอะไร
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
มันจะไปซื้ออะไร
เลี้ยวมาดูเลี้ยวมาดู
ถ้าแบบกลับ
อิ่มแล้ว
มังกรเลี้ยวมาดู
ไทย
เลี้ยวมาดูหนานะเลี้ยวมาดูหนานะ
โยมพอดูยังติดโทรศัพท์พอนะ
เลี้ยวมา พี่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 
อืม
โอ้
ได้ได้ได้นะ
มันไม่อยากขายประตูโทษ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 
จับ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  อย่ามอนไปหาผมดูนะ มอนป่า
ไปใช้วะจะเด็กเทวะ
ไปใจละสู
โอ้สามปีมันเมื่อยามใหญ่มันคือหนึ่ง
แคทแคทฝนที่ตกฝนที่ตก อ้าวสามปีมายามปั่นปังหนึ่งฝนที่ตก
ช่วยเมื่อคืมพวก ไปคืมพวก
เออสิไปใช้ซะกันบ่คือ
ไกล ไกลบอกคือฮอดอย่าเทนบ่ไปไกลเถอะวะ
สองอย่างนี้นะ
บายบาย
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
บายบาย โอ้ย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาลง
น้องมังกรสบายดีสบายดีมังกร
มาดี จ้าเลยไหม
จ้าโอ้ยังบ่อิ่มยังบ่อิ่ม